ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนสีสันของดอกชมพูพันทิพย์ที่ม.เกษตรศาสตร์กำแพงแสนนครปฐมนะ <laughs> จะบอกให้
สวยที่สุดในโลก
ชมพูพันทิพย์
อ่า
หอมนักหอมไม่รู้จักเบื่อเลยแม้นใครได้ดมแล้วต้องชมเชยหอมเอ่ย
ที่นี่เท่านั้น
ม.เกษตรกำแพงแสน
นี่คือถนนสายชมพูพันทิพย์ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนครปฐมช่วงปลายหนาวกระทบแล้งเราจะเห็นต้นชมพูพันทิพย์ที่เขาปลูกไว้ออกดอกบานสะพรั่งได้มาเห็นเป็นไงครับ
สวยงาม
สวยงาม
อ๋อนะ
ค่ะ
สวยงามมาก
มาก
คู่กับสวยงามคู่กับสาวสวยค่ะ
<laughs> นี่แหละคือการกระจายรายได้ในรูปของการท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
ใช่
ประทับใจไหมครับ
ประทับใจมาก
เป็นความงามที่ทั้งคนและธรรมชาติบรรจงสร้างขึ้นไว้ด้วยเจตนาดีและคำนวณวันเวลาที่มันจะออกดอกให้ชมได้เลย
รวบรวมข้อมูลในอดีตบวกกับข้อมูลปัจจุบันบานเมื่อไหร่มาพลอตกราฟเทียบกับน้ำทั้งแดดทั้งลมเป็น10 ปีแล้วล่ะค่ะชมพูพันทิพย์ออกดอกเขาต้องการความเครียดขาดน้ำ
ผู้คนนักท่องเที่ยวมากหน้าหลายตาหลั่งไหลมาถ่ายรูปชื่นชมความงามของมัน
เชิญชาวไทยมาเที่ยวที่นี่นะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ ต้องมานะคะ ที่นี่สวยจริง ๆ ประเทศไทยสวยมากค่ะ ชมพูพันทิพย์
ถ้าปีนี้ไม่ได้ดู
ปีหน้ามาใหม่
สรุปให้ดีๆอย่างนี้ว่าท่ามกลางความร้อนความแล้งเรายังมีความสวยงามแฝงเร้นซ่อนใส่อยู่ขอรับ
ดอกไม้คู่กับสตรีที่งดงาม
สตรีที่งดงาม
นครปฐมเมืองเจดีย์กลมๆยอดแหลมๆเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์พุทธแสม นครปฐมจึงแจ่มด้วยพระปฐมเจดีย์ ข่าวดีๆกับพี่คำรณความสวยงามของดอกไม้เป็นอีกศิลปะที่ธรรมชาติกับเราแยกกันไม่ได้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนครปฐมนะ <laughs> จะบอกให้นครปฐมจึงแจ่มด้วยพระปฐมเจดีย์